สวัสดีค่ะ หลายคนสงสัย
ค่ะ
ทำไมเราไม่หันหน้าเข้าหากัน
ค่ะ
ง่ายมากมุมสวยมุมเดียวกันฉันก็ต้องนั่งฝั่งนี้
ค่ะ เราต้องหันไปทางเดียวกันอย่างนี้เหรอเราสองคนไม่ได้มีแค่มุมสวยมุมเดียวกันนะคะ
แล้วเรามีอะไรกันอีกคะ
เรายังเคยเล่นละครร่วมกันด้วย ดิฉันเป็นพระเอก
เป็นเป็นครูสอนไงครูสอนพละ
เป็นเออเป็นครูเออเออหนังสั้นรักจริงปิงเกอร์
เนาะครูมาโนดค่ะ
ใช่อ่ะวันนี้ได้ไทนี่มาเป็นพิธีกรช่วยนะคะเอ๊ะไม่ใช่พิธีกรช่วยสลับมาเลโอติดธุระ
ตกลงเทนนี่ได้ตังค์แทนเลโอปะ
ได้
ได้ใช่ไหม
ทั้งเดือนเลย
ทั้งเดือนด้วยโอเค happy
ทั้งเดือนเอาให้ไทนี่นะคะเอ๊ะวันนี้เล่นวันเกิดเลโอปะ
ใช่แล้ววันนี้
ใช่ไหม
Happy birthday to you
Day to you Happy birthday ฉันว่าที่จริงลา อ้าวเออ ปากบอกว่าลาไปหาพ่อฉันว่าไปฉลองวันเกิดอยู่คนเดียวเออ
เออเราใช้พ่อเป็นข้ออ้างอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่พ่อเป็นข้ออ้างแน่
อ่ะนะคะวันนี้อยากจะบอกว่าอยู่กับเทนนี่และกอจีนะคะอย่าลืมช่องทางของเราเช่นเคย ศูนย์ สอง หก หก เก้า เก้า ศูนย์ หก สอง นะคะแล้วก็นี่ตามหน้าจอเลยมี facebook dot com slash bangchanneltv Twitter and Instagram
ๆค่ะ ได้นะคะวันนี้นอกจากข่าวแซ่บๆแล้วนะคะเรายังมีนะคะนักร้องศิลปินแซ่บๆมาเยือนด้วย
โอ้โห
อ่าเห็นไหม
คือเราไม่ต้องบิ้วเลยอะ
สังเกตสังเกตจากเสียงกรี๊ดพ่อยกแม่ยก
สังเกตว่าอะไรคะ ไม่ถามว่าใช่แฟนคลับของบี้ไหมเป็นคนของเราทั้งนั้นเลย
ไม่ใช่ ถูกถูกเป็นเป็นแบบว่าพี่ๆน้องๆในสตูดิโอของเรานะคะตอนนี้
แต่ รักบี้ไง
ไม่ทำการทำงานนะคะออกมากรี๊ดนะคะเออวันนี้เราจะพูดคุยกับพี่
ใช่
Bie Sukrit ก
เยั
น้
นะคะดังนั้นเราคุยกับเขาเลยไหม
อ่า ค่ะ
นะคะในช่วงแรกของเราจับคอตีข่าวค่ะ
เย้
จับคอตีข่าวอืมอื้อหือ
อ่ามา
ตื่นเต้นจังเลยพี่บี้พร้อมหรือยังอ่ะ
ตื่นเต้น พร้อมแล้วนะคะอ่ะไม่เสียเวลาเชิญพี่ Bie Sukrit จ้า
โอ้โห
จะไปดูจะไปดูแฟนคลับตรงนั้นแฟนคลับตรงนั้น
นี่นี่นี่ ขอขออีกรอบได้ไหมคะแฟนคลับคะ
เออ อาชีพไม่ใช่ครีเอทีฟด้วยเป็นแม่บ้านด้วยตรงนั้นเป็นแม่บ้านนะคะอาเชิญพี่ๆนั่งเลยค่ะ
อ่ะเชิญเลยค่ะพี่บี้ค่ะ
ครับอ๋อนี่ครับ
ได้ อ่า
ชอบทีมนี้มากเลยมีกองเชียร์เยอะเลย
เคยดูไหมพี่เคยดูไหมแตกฟอง
เคยดูครับเคยมาครั้งที่แล้วอ่ะแล้วจะมีผมผมแปลกใจมาก
อ่า ค่ะ
ค่ะ
ข้างหน้าจะมีคนอยู่สองสามคนอ่ะอ้าวจริงเหรออ้าวใช่แล้วแบบ อย่างเงี้ย
ใช่ไม่
เป็นตัวให้กำลังใจพวกเราเสมอ
อ่าแล้วก็ประหยัดค่าซาวข้างบนมีคนเดียวเองนะ ควบคุมมีคนเดียวเองนะแล้วก็พวก
ใช่
กดไม่ทันกดไม่ทัน
เสียงนะเช็คข้างล่างหมดเลย
ชอบมากเลยผมผมตกใจเลยอ้าวจริงแล้วตอนแรกผมก็กลัวไง
อ่า
เพราะเสียงจะเข้าไหมรายการอะไรยังไงโอ้เขาต้องการชอบชอบ
ค่ะ ได้เป็นรายการที่สบายที่สุดในโลกแล้วก็ไม่มีสาระที่สุดในโลกแล้วนะคะวันนี้บี้คิดผิดคิดใหม่ได้นะคะจะเดินออกตอนนี้ก็ยังได้นะคะ
อ้าวเหรออ้าวสวัสดีครับ
โอ้ยอย่าเลย อย่าเลยอยู่กับเราเพราะว่าเราอยากจะถามถึง
อ้าว
feedback ซิงเกิลใหม่นะคะระวัง
ครับ
ค่ะ
คนกำลังเหงาเป็นไงบ้าง
อ่า
กระบะโคหลังอ่ะนี่นี่เพียงที่คลอคลออยู่อย่างเงี้ยแหละ
ค่ะ
ก็คือ feedback ค่อนข้างดีมากว่าอะไรเพลงนี้เนี่ยผมเปิดตัวมากับชุดสูท
ค่ะ
อือหือ
ใช่ไหมผูกไทดูเท่ๆมาเลยอารมณ์เหมือนจัสตินทิมเบอร์เลก
ค่ะ
อ่าแล้วก็เต้นแบบเท่ๆแล้วก็ด้วยความที่แนวเป็น
อ๋อ อือหือ
soul funk เนี่ย
ค่ะ
อืม
ก็เลยดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเขาก็เลยชอบ
ค่ะเหมือนว่าเปลี่ยนแนวไปนิดนึงดนตรี
ใช่
ครับ
แบบนี้บี้ไม่เคยทำมาก่อนตัวเองรู้สึกชอบไหมชอบไหม
เปลี่ยนนิดๆนะครับเปลี่ยนไปทั้งแผงเลย
ค่ะ
พลิกเลยใช่ไหม
ใช่ครับคือคือแนว soul funk เนี่ยมีอยู่แล้วล่ะหลายๆคนก็หลายๆวงก็ทำกันมากแล้วแต่ผมไม่
อือหือ
ค่ะ
เคยฟังเฉยๆไม่เคยทำ
ค่ะ
ครั้งนี้ได้ลองมาทำดูรู้สึกเฮ้ยชอบมาก
อ่
ค่ะ
ถ้ามีโอกาสได้ทำเพลงเร็วต่อๆไปต้อง
า
อืม
เสนอ soul funk ครับพี่
แบบนี้ใช่ไหมเออเข้า
โอ้
ชอบมาก
แล้วก็แฟนคลับก็ชอบด้วย
ทาง
นะครับชอบมากก็บีบคอครับ
ค่ะ
ก็บังคับ
แต่ว่าชอบเพราะว่าเราไปตามสถานที่ต่างๆเราก็จะได้ยินเพลงนี้เปิดอยู่ทุกที่
ค่ะ
ครับผม
เลยนะคะอ่านอกจากนั้นเปลี่ยนสไตล์แล้ว
อ่า ค่ะ
ครับ
คุณคนนี้เขาก็มีภาพยนตร์นี่ใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
โอ้ยเล่นกับคุณเชอร์มานเป็นยังไงคะเรื่องนี้
ครับ เรื่องคิดถึงวิทยาครับตอนนี้ก็ถ่ายทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
จ้ะ
ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการตัดต่ออยู่แล้วก็เดี๋ยวอีกไม่นานนี่แหละครับจะจะมี
ฮะ
teaser มาให้ได้ดูการ teaser หนังสั้นๆแล้วก็ประมาณวันที่
ค่ะ
ยี่สิบสาม เราจะมีการไปเปิดตัวหนังที่เชียงใหม่ด้วย
โอ้
อ๋อ
เพราะว่าเราถ่ายทำที่เชียงใหม่ด้วยเรื่องเกิดในเชียงใหม่ด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะ เป็นยังไงร้องเพลงกับเล่นหนังชอบแบบไหนมากกว่ากันตอนนี้
ชอบทั้งสองอย่างเลยแต่ว่า
เขาถึงไปเล่นบรอดเวย์ไงทั้งร้องทั้งเล่นเล
<laughs> ชอบชอบทั้งสองอย่างชอบทั้งสอง
ย
ค่ะ
อย่างครับ
แล้วเป็นยังไงหนังนี้แบบเวลาเล่นกับพลอยด้วยด้วยแบบมีกุ๊กกิ๊กจุ๊บจิ๊บหรือว่าอะไรอย่างนี้ไหมประทับใจฉากไหนอะไรอย่างนี้ไหมฮะอืม
อ่าฮะอ่า ครับ มีมีบ้างนิดหน่อยแล้วก็คือคือตอนที่เล่นหนังเนี่ยยากเพราะว่าทีมทีมงานชอบแซวเวลาผมเข้าไปเข้ากล้องใหม่ๆเนี่ย
อ่ะฮะ
ฮะ
ก็จะเล่นใหญ่เขาจะแซวว่า
อ๋ออ๋อติดมาจากละคร
อ๋อ
แหม
เวที
เอาสไตล์รัชดาลัยมาใช้
อ่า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 
โอ้ไม่ใช่มาติดผมติดมาเองอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแต่ว่าฉากกุ๊กกิ๊กก็จะมีบ้างเล็กๆน้อยๆเพราะเป็นละคร
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
รักโรแมนติกเนาะไม่ใช่เป็นละครเรียกว่าอะไรละครอะไรนะที่มันแบบ อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอะไร
อะไรอะไร
ละครอะไรนะ
อ่า แอคชั่น
ดราม่า
ไม่ใช่ละครแบบที่เข้าพระเข้านาง
thriller
เซ็กซี่
ไม่ใช่เออเซ็กซี่ได้ถูกแล้ว
เออ
มันอยู่ในหมวดอะไรนะละครฮือ
romance
เออโรแมนติกโรแมนติก
เออเออ
ไม่ใช่ที่มันแบบ
โรโรโรแมนติกก็ดู
เออ erotic เออ
erotic
erotic ขอบมากครับ
เออ
erotic erotic ไม่ใช่ erotic
อ๋อเราไม่ใช่สาวประเภท erotic ไงเราเลยก็เลยไม่รู้ศัพท์คำนี้กัน
ว่าละครนี้ก็เป็นรักโรแมนติกก็เลยมีกุ๊กกิ๊กเล็กน้อยแค่นั้นเอง
อ่านะ
แล้วเราจะได้ดูกันเมื่อไหร่อะคะเรื่องนี้
อ่าวันที่ ยี่สิบ มีนาคมครับทุกโรงทั่วประเทศครับผม
โอ้แป๊บเดียวเองก็จะดูกันแล้ว
อีกไม่นานรออีกแป๊บหนึ่งนะคะอ่ะ
นะ
ครับ
ตอนนี้พี่พี่งานยุ่งมาก
ครับ
แทบจะทุกสาขาแล้วร้องเพลงก็ร้องแล้วนะคะเล่นหนังก็เล่นแล้วเล่นละครเวทีก็เล่นแล้ว
ละคร
ครับ
แต่ละครเวทีนี่ไม่ธรรมดาตอนนี้กำลังจะดังไกลไปอินเตอร์แล้วด้วย
ครับผม
ใช่ Broadway
อ่า ข้างหลังภาพ The Musical
behind behind the
ครับผม
ใช่อยู่ใน
painting
โอ้ชอบชอบชอบใช่ครับอยู่ในขั้นตอนตอนนี้ก็ก็ไปไปครึ่งทางแล้วครับ
ขั้นตอนใช่ไหมอยู่ในขั้นตอนการทำ ค่ะ
เดี๋ยวประมาณสิ้นเดือนมกราคมเนี่ยผม
ค่ะ
อ่า
ต้องไปอีกไปอีกเดือนหนึ่งก็คือคราวนี้ก็ไปเล่นไปเล่นจริงๆแล้วแต่ว่าเป็นโรงละครโรงเล็กๆน่าจะประมาณ
ค่ะ อืม ค่ะ
สองถึงสามร้อย ที่นั่งได้ครับไป
ค่ะ
ฮะ
ไปให้ให้คนที่อยู่ในวงการบรอดเวย์ได้ดู
ค่ะ
ได้เช็ค feedback ได้ได้ดูว่าเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างนักลงทุนต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
ว่าเป็นยังไงบ้าง ล่าสุดเจอบี้ตอนนั้นบี้บอกว่ากำลังอยู่ในขั้นตอนฝึกภาษาให้ชัดให้
ค่ะ
ครับผมใช่
เก่งขึ้นตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็พอถ้าเกิดเป็นในบทอย่างเงี้ย
อือหือ
พอได้แต่ถ้าเกิดมาคุยกันอย่างเงี้ยต้องคิดแล้วต้องคิดแล้วต้องคิดแล้ว
อ่ะฮะ อ่ะฮะ เออ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ต้องแปลไทยไปกินกินเป็นไทยหน่อย
ปรับโหมดนิดนึงอะไรอย่าง
อ่า
อยากลองไหม
นี้
You want to interview in English?
ปรับหมด โอ้อย่าเลยอย่าเลย
Oh my god
ขอเวลาปีหน้าผมจะมาสู้เลย
<laughs> โอ้โห
อ่าโอเคแล้วนอกจากเรื่องภาษาแล้วเรื่อง
นานนานไปป่ะ ครับ
acting มันต่างไหมแบบละครเวทีไทยกับละครเวทีบรอดเวย์อะไรเงี้ยต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรไหมจ๊ะ
จ้ะ ใช่
อืม
ก็ก็เขาขอเขาผสมกันเพราะ acting ของผมจะเป็นไทย
ค่ะ ค่ะ
อือหือ
บางครั้งนี่เขาไม่เข้าใจเขาจะ acting ฝรั่งไปเลยก็บอกเอางี้ละกันในเรื่องนี้ข้างหลังภาพมันมีบทด้วยความเป็นไทยเนี่ย
อ๋อเหรอ อืม ฮะ
อ่ะฮะ
เจอกันครึ่งทางกันแล้วกันนะคุณครึ่งผมครึ่งก็โอเคแล้วเขาก็ชอบ
ฮะ
ไม่ไม่ acting ไทยกับ
เออ
acting ฝรั่งมันคือต่างกันยังไง
เออมันต่างกันยังไง
เราจะมีความความความเป็นคนไทยเป็นชนชาติไทยเชื้อไทยอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ่ะฮะ
แล้วเวลาพูดจาอย่างเช่นบทภาษาไทยเราจะค่อยๆพูดกันค่อยๆพูดกัน
อ่า โอเค
มีอารมณ์ของความคิดอะไรต่างๆแต่ฝรั่งจะโป้งป้างตึ้งป้างเป็นต้องต้องเร็ว
อืมเร็วเร็ว
ต้องคิดเร็วต้องทำเร็วจังหวะตลกอย่างเงี้ยสมมติผมไปเล่นครั้งแรกเงี้ย
อืม
อือหือ
ผมเล่นแฮ่ ไม่ดีฮะ แล้วทุกคนก็เงียบกันหมดเลยอ่ะในห้องอ่ะแบบหกสิบคนเงียบกันหมดเลย
อ่า อ่าฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีเสียงหัวเราะอยู่สองคนอ่ะคือทีมงานไทยคนหนึ่งแล้วก็พี่บอยอ่ะ
ให้กำลังใจไง
เพราะเพราะเขาเป็นคนไทยเขาเข้าใจสุดท้ายเขาก็ตัดทิ้งไปแล้วก็ถามว่าคุณทำอะไรตอนนั้นอ่ะ
อ่าอ่าค่ะ อ่า <laughs>
อ๋อมันเป็นมุกตลกไทยครับขอโทษทีผมผิดไปแล้ว
อืม มันอย่างนี้พอดีพอดีแบบบางที sense ฝรั่งกับ sense คนไทยไม่เหมือนกันใช่ไหม
คนละอย่างกัน humor
ใช่คนละ
บางที
ไม่เหมือน
เซน
แบบ
กัน
กัน
เราดูหนังฝรั่งเงี้ยมีฝรั่งอยู่ในโรงอุ้ยขำกันท้องคัดท้องแข็งตัวงอแล้วมีอะไรกันเกิดขึ้นมา
เราไม่เข้าใจอ่า
อ่ะใช่ใช่อะไรอย่างเงี้ยจะมีอะไรเงี้ย
เรื่องเลยเงี้ยอืม
มาฝรั่งเขามีศัพท์แสลงมีอะไรพวกนั้นด้วยไง
ค่ะ
มีแสลงมีอะไรด้วยครับ
บางทีคนไทยอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจ
อ่าใช่
ค่ะ
ยังไม่หมดเท่านั้นก็จีก็จีไล่มาละมีทั้งเพลงมีทั้งอะไรเงี้ยตอนนี้ก็มีซิงเกิลใหม่ใช่ไหม
ค่ะ
ครับผม
คะก่อนที่จะบินไปอยู่เมืองนอกอีกหนึ่งเดือนเพลงใหม่เป็นเพลงอะไรคะ
ครับผม จ้ะ เพลงรักแท้แปลว่าเธอครับก็เป็นเพลงอารมณ์อะคูสติกยิ้มยิ้มเพราะแฟนๆบอกว่าอยากฟังเพลงแฟนๆเรียกร้องใหม่มากเลยนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อือหือ
อยากฟังเพลงเร็วของบี้ก็มาเรามากำลังเหงา
อ่ะฮะ
อ่า
ผลิตมาแล้วโอ้ยหายเหนื่อยฮะอยากฟังอีกแล้วเหรอเพลงช้าๆเพลงยิ้มยิ้ม
อืม อ่า
แบบไอ้นี้ somebody รักนะคะมากมายออกมาเลยไหมก็โอเคทำให้ก็ได้นี่แหละครับเป็นเพลงรักแท้แปลว่า
ค่ะ เออเรียกได้ว่าบีนะคะผลิตเพลงนะคะตาม
เนี่ย
demand แล้วก็ supply เลยนะคะเป็นหลักเศรษฐศาสตร์มหภาคจุลภาคเลยนะคะ
ไม่ไง แต่เป็นบทพิสูจน์ว่าทำไมบี้ถึงมีแฟนคลับมากมายขนาดนี้ไงเพราะว่าเอาใจซึ่งกันและกันอยู่ตลอดเวลา
อืม ค่ะ ถูกเออแล้วคนทำงานด้วยกันนะก็จะแบบเออรักบี้ชอบบี้ทำงานนะใช่ไหมพวกเรา
นะ
ตายเออ
นี่ผม
โอ้โห
รู้สึกว่า ดีใจมากเลยเพราะว่าแฟนๆไม่ได้ไม่ได้บอกว่าอยากเห็นบี้เป็นผู้บริหาร
อืม
Exact อย่างเงี้ย ไม่ได้นะ
ค่ะ
ทำให้ไม่ได้นะ
ค่ะถ้าอย่างนั้นต้องปรึกษาผู้บริหาร Exact คนปัจจุบันเลยนะคะ
โอ้
โอ้ตาย
ตายถ้าเป็นบริหารแบงก์ก็ว่าไปอย่าง
อ่ะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวขึ้นไปคุย
บอสบอสอยู่ไหม
พอแล้ว
ข้างบนกันหน่อยขึ้นไปคุยข้างบนหน่อย
แต่ว่าปกติเพลงช้าของบี้อย่างอ่ะเมื่อกี้พูดไปนี้ Somebody Love ก็มี
อ่
ครับผม
ท่าเต้นเพลงนี้มีด้วยไหม
า
เพลงนี้ไม่มีครับเพลงนี้จะเป็นอะคูสติกสบายๆฟังแล้วก็สามารถจะโยกได้โบกมือได้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่านุ่มๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
นุ่มๆแต่ใครอยากเต้นก็ได้นะ
อืม
รักแท้แปลว่าเธอใครอยากก็ได้
ใส่เข้าไปประกอบเองตามใจฉันอืมทำได้
ไม่ได้ห้ามอ่ะไม่ได้ห้ามอะไรก็แล้วแต่
อยากเต้นก็เต้นไป
ไม่ได้ห้ามอะไร
ค่ะอ่ะสุดท้ายบี้ฝากผลงานทั้งหมดทั้งมวลในตอนนี้ไว้กับชาวแบงค์ชาแนลหน่อย
ครับ ครับผมก็ฝากถึงเพลงก่อนนะครับรักแท้แปลว่าเธอนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็เดี๋ยววันที่สิบหกพรุ่งนี้แหละได้ชมกันได้ได้ฟังกันแน่นอนเวลา
ค่ะ
ค่ะ
สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับทุกคลื่นวิทยุทั่วประเทศเลยพร้อม
อืม
ค่ะ
กันนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ เอ็ม วี กำลังจะถ่ายทำเร็วๆนี้ได้ชมแน่นอนนะฮะฝากถึงรหัสดาวน์โหลดดอกจันหนึ่งสองสามรหัสศูนย์ศูนย์ศูนย์สามแล้วกดออก
ค่ะ
หนัง
อืม
อ่าหนังยี่สิบมีนาคมนี้คิดถึงวิทยาได้ชมแน่นอนนะครับแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจในการไปต่อสู้อยู่ที่เมืองนอกในครั้งนี้ด้วยครับผม
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
นะคะ แล้วเราอยากไปดูมากเลยนะที่บรอดเวย์อ่ะ
ตามไปตาม
อ่าไปซิ
ตามไป
ไปต้องบินไป
ไปซิ
ให้ก็จิ
อืม
เอ้า
พาเราไปหน่อยแล้วกัน
ใส่กล่องไปใส่กล่องไปนะคะเป็นไม่กล่องไม่ได้ใส่กรงก็ได้นะคะอ่ะวันนี้ขอบคุณพี่บี้มากค่ะ
น่าจะก็ไป นะคะ
ขอบคุณครับยินดีครับ
โอ๊ยแต่ว่า ยังไม่ไปไหนเพราะว่าจะโชว์เพลงให้เราฟัง
อ๋อมาทั้งทีต้องโชว์
อ๋อ
แล้ว
ให้ดู
อยากจะบอกว่าเพลงนี้ได้โชว์ที่ไหนยังเราเป็นที่แรกหรือเปล่าอ่ะ
ที่นี่ที่แรกเลย
เออ่
นี รักแท้แปลว่าเธอเจอที่แตกฟองไลฟ์แบงค์ชาแนลเป็นที่แรกเลยพี่บี้พร้อมที่จะโชว์ให้เราฟังไหม
ค่ะ
ผมผอมแล้ว
พร้อมแล้ว
พร้อม
อ๋อโอเคไปไป
อ่ะพวกเราก็พร้อมไหม
พร้อมไหม
อ่า
นั้นๆนะคะไปดูของพี่บี้รักแท้แปลว่าเธอค่ะ
เย้
ระวังคนกำลังเหงาหากก็ถูกใจเขาให้ทำยังไง คนมันกำลังเศร้าถ้าเกิดวุ่นวายไปกันใหญ่มาเศร้ากันมากๆถ้าหากมันคลิกให้ทำยังไงระวังฉันจะไม่ปล่อยนะเธอ เคยเดียวดายเคยอ้างว้างเดินลำพังจนท้อใจ ผ่านมาได้ก็เพียงเพราะเธอมีเธออยู่ในอ้อมแขนก็อุ่นใจไม่ว่าร้ายดีเธอเคียงข้างฉันเสมอ เธอมาปิดคำว่าเหงาเธอมาเปิดคำว่าเรา ชีวิตฉันเหมือนได้เริ่มใหม่เธอได้เปลี่ยนในท้องฟ้าที่มืดมนค่อยๆสดใส เกินกว่าคำว่าโชคดีชีวิตนี้ได้พบเธอ ได้ถูกรักและได้รักเธอ ได้รู้สึกว่าหัวใจที่เขาให้กัน มันเป็นอย่างนี้เองและชีวิตก็เปลี่ยนไป ไม่ได้ทำเพียงเพื่อตัวเองตั้งแต่วินาทีนั้นมา ทุกทุกอย่างที่ฉันทำฉันทำเพื่อเธอ No และชีวิตที่เปลี่ยนไปมันยิ่งทำให้ฉันรักเธอตั้งแต่วินาทีนี้ไป ฉันขอมีลมหายใจเพื่อเธอเท่านั้น เพราะ รักแท้แปลว่าเธอ แปลว่าเธอ แปลว่าเธอ